มาดูความเก่งของ Tidehunter patch ใหม่กันนะครับ นี่ครับ ให้ดูใหม่ วิเดียวนะครับ ระเบิดพลัง นี่คือเหตุผลนะครับ ที่ Tidehunter ถึง win rate เยอะที่สุดในตอนนี้นะครับ ก็ถ้าดูจากเทรนด์ตอนนี้คือ Tidehunter เนี่ย win rate พุ่งมาเยอะมากนะครับ เรียกได้ว่าติด top chart เลยทั้ง win rate แล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการ pick ซึ่งเปอร์เซ็นต์ในการ pick เนี่ยปกติมันจะไม่เยอะกว่าประมาณ 10-15% นะครับ ถ้าไม่ใช่ตัวยอดฮิตจริงๆ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมี Butcher ที่อยู่ติด top ตลอดกาลนะครับ แล้วก็ Tide ซึ่งมาแรงมากบวก 23% แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยแค่ 4% นะครับ แต่ว่า patch นี้เนี่ยกลายเป็น 27% ซึ่งถือว่าบ้ามากๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าทำไมคนถึงเล่น Tide กันเยอะขนาดนี้แล้วทำไมคลิปเมื่อกี้ถึงเกิดขึ้นได้นะครับใน meta นี้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลย ก็ต้องอธิบายก่อนว่าไอ้คลิปเมื่อกี้ที่เกิดขึ้นได้เพราะว่าไอ้ patch ใหม่เนี่ยมันมีตัว talent ใหม่ของตัว Tidehunter นะครับ ซึ่งก็คือ talent นี้ talent level 20 Blubber Effect Trigger Anchor Smash นะครับ คือโดยปกติเนี่ย Tidehunter เนี่ยเขาก็เล่นกันบ้างไม่เล่นบ้างนะครับ เพราะว่า meta นี้มันมีตัวที่สู้ Tide ได้หลายตัวมีแบบเออร์ซ่าอะไรพวกนี้แต่เออร์ซ่าเพิ่งโดน nerf มานะครับ ถ้าจะให้อธิบายก็คือตัวมันโอเคอยู่แล้ว แต่ว่าพอมี talent เนี้ยมันทำให้มันเก่งขึ้นเยอะ เพราะว่าอ่ะทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่า innate ของ Tide เนี่ยถ้าเกิดโดน 450 damage เนี่ยมันจะ perk debuff ออกนะครับสมมติว่าเราเล่น Queen of Pain แล้วก็เราทำ damage ใส่ Tide นะครับ 450 damage มันจะ debuff พิษออกไปเลยนะครับ จากที่มันจะ debuff อย่างเดียวเนี่ยมันทำ damage ได้ เพราะว่า talent 20เนี่ยพอเราแก้ debuff เนี่ยมันจะไล่ skill 3นะครับ อันเนี้ยทำให้ตอน late game เนี่ย Tide ตัวมันบ้าไปเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถออก item พวก damage แล้วก็พวกดูดเลือดเนี่ย แล้วมันสามารถใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดโดน damage เดี๋ยวดู Queen of Pain ทำ damage นี่ครับ Queen ยังไม่ได้ Queen นั่งไล่ตี Tide ตีไม่เข้านะครับแต่พอทำ damage ถึง 450 เนี่ย กลายเป็นโดนสะท้อนแทน แล้วคือเลือดหายไปข้อหนึ่ง อันนี้คือ Tide ยังไม่ได้ทำเลยนะ ยังไม่ได้ตี ยังไม่ได้กด skill ยังไม่ได้ทำอะไรเลย คิดสภาพใน team fight เนี่ยคือทำ damage ไป Tide มันสะบัดสู้นะครับ แล้วอันนี้ถ้าเกิด Tide กด Satanic เนี่ย คือเลือดไม่ลดนะครับ เนี่ยดูดิ คือทำ damage ใส่ Tide ไป Tide มันสะท้อน skill 3กลับมา เพราะฉะนั้นตัว Tide ที่เมื่อก่อนเนี่ยดีแค่จังหวะ team fight ถือออร่านะครับ ตอนนี้เป็นตัว damage ได้แล้ว แล้วก็ Shard เนี่ยก็มี skill จับด้วย ก็คือไอ้ skill Dead in the Water นะครับ คือตัวมันกลายเป็นครบเครื่องไปเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย win rate มันเลยพุ่งแบบเยอะมาก เพราะว่า ยิ่ง rank น้อยๆเนี่ยยิ่งรับมือยากนะครับ การที่จะรับมือ Tide เนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่อย่าง ซึ่งเราจะมาดูกันว่าเดี๋ยวมันมีอะไร counter บ้าง แต่เดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นกันก่อน นะครับ ถ้าเราเล่นเป็นตัว carry เนี่ย ก็เราเลือก facet ไอตัวใหญ่ใช่ไหม เลือก facet อันนี้ Nano Plankton นะครับ วิธีเล่นก็คือเราต้องออกของมายืนเลน ก็อาจจะเป็น1 Bracer แล้วก็ Phase Boots นะครับ เราก็ต้องเลือกเอาว่าจะไปที่ตัว Wrath ไหมหรือจะไป Soul Ring แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาชอบเล่นตัวหน้ากากดูดเลือดเปล่าๆกันนะครับกับ Soul Ring ถ้าไม่อยากออก Wrath แต่บางเกมก็อาจจะออก Wrath แทนได้ถ้าเพื่อนต้องใช้ หรือว่าต้องการ mana แต่ว่าส่วนใหญ่ กด Soul Ring แล้วก็สะบัดปุ๊บมันก็ได้เลือดคืนแล้วนะครับเขาชอบเล่นแบบนี้กัน ก็พอมีไอเทมประมาณเท่านี้แล้ว เราต้องเลือกนะครับว่าเกมเราสบายไหม เราจะไป Deso ไหม หรือไปคีเล็กนะครับ Deso เนี่ยจะแพงกว่าหน่อย Deso ราคา 3,500 คีเล็กราคา 2,000 นะครับ ซึ่งถ้าพูดตรงๆเนี่ย ถ้าเกมมันไม่ได้แบบนำเยอะขนาดนั้นอะคีเล็กมันดูดีกว่า เพราะว่าสามารถต่อยอดไปเดลัสนะครับ ซึ่งเก่งมากๆ ยังไงก็ต้องออกเกือบทุกเกม สำหรับ Tidehunter ก็เราก็ดูเอานะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ย บางเกมเนี่ยเราสามารถออกหน้ากากดูดเลือดมาได้เลยชิ้นแรก ถ้าเกิดเราเลือดไม่ค่อยพอ
Be your mid tower right about now.
เพราะว่า บางที เรามี mana เยอะ แต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับ บางทีเราจะมี stick ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามันค่อนข้างแพงนะครับ เพราะว่ากิ่งไม้แพงขึ้นเขาจะใช้แค่ stick เล็ก เนี่ยก็ออกของประมาณนี้ แล้วดูว่าจะไปคีเล็กเลย หรือว่าจะไปวลาก่อน ถ้าบริหาร mana ไม่ค่อยดีของป่าไม่ค่อยดีไปที่วลาดก่อน นะครับ แล้วก็ไปที่คีเล็ก หรือว่าเดโซ ก็ได้หมด แล้วจากนั้นค่อยตั้งไปที่ BKB BKB แล้วก็ดูดเลือดใหญ่ นะครับ ก็ประมาณนี้ก็เลือกเอาว่า จะไปทางไหนต้องดูว่าเราตายเพราะอะไรตัวฝั่งตรงข้ามที่จะเจอเป็นตัวอะไร ซึ่งหลักๆการที่เราจะเล่นไทยเนี่ย เราจะต้องเลือกมาสู้กับ carry ตีใกล้นะครับ เราสู้กับ carry ตีใกล้ได้หมดทั้งเกมเลยนะครับ อาจจะเป็นเออร์ซ่าไว้ตัวหนึ่งแต่ว่าเออร์ซ่าแผ่นนี้ก็ไม่ได้เก่งเวอร์ขนาดนั้นแล้ว ก็อัพ skill แน่นอนว่าต้องอัพ3เต็มก่อนนะครับอันนับ1นี่ประมาณนี้ อัพ3ให้เต็ม นะครับสะบัดทีเดียว creep ตาย cooldown 4วิ ก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์มใช้ Ravage แล้วก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์มแล้วก็ Ravage แล้วก็ฟาร์มฟาร์ม เล่นยังไงก็ได้ให้เลเวลถึง20นะครับ แล้วก็talent นี้ เย้หมดแล้ว วิธีเล่น อ่ะ อันนี้คือวิธีเล่น carry นะครับ ไอ offlane เนี่ยก็ออกของออร่าปกติ แต่ว่าไอเทมก็ไม่มีอะไรเยอะ ก็อาจจะออกพวก blink อะไรพวกนี้ชิ้นหนึ่งก็ได้ หรือว่า pipe Wrath นะครับ แล้วค่อยไป damage ค่อยมาออก damage ที่หลังได้เพราะว่าอย่างที่บอกคือ talent 20มันโกง นะครับ อ่ะ อันนี้เรามาดูวิธี ไอเล่น Tide แล้วเรามาดูวิธี counter Tide ดีกว่า เราจะสู้กับ Tidehunter ไอ้นี้ยังไง อ่ะหลักๆมีอยู่ 3 อย่างนะครับ 1 คือ สู้แบบไม่เคาน์เตอร์ก็คือเราเล่นพวกตัวตีไกล ที่สามารถ kite ตัว Tide ได้ก็คืออาจจะเป็นพวกไอ้ลาซอ นะครับ ก็เล่นเล่นระยะเอา มีวูดวาร์ปมี SY นะครับ ก็เล่นระยะ
That's a first blood.
อย่าให้มันอยู่ในระยะที่ Tide สามารถสะท้อนได้ นะครับ แต่ว่าถ้าเล่นจริงๆอาจจะมีลาเวทมีนู่นมีนี่มีนั่น มันมีอะไรเยอะกว่าที่คิด แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็มีพวกลาซอ มีไวเปอร์ มีเมอร์ต้านะครับ เมอร์ต้าก็ไม่ได้กลัว Tide เท่าไหร่ เพราะว่า เวลากด ulti เนี่ยมันกัน damage กายภาพนะครับ 100%เพราะว่าเป็นร่างเขียว เพราะฉะนั้นถ้าเกิด Tide สะท้อนอะไรมา มันก็ไม่ได้กลัว เนี่ยเมอร์ต้ามันก็ยิง กด ulti มันยิงได้นะครับ
Think the gods are gonna help?
เพราะว่ามันไม่โดน damage กายภาพ ก็มีหลายตัวอยู่ที่สามารถสู้ Tide ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้อีกอันหนึ่งก็คือ
Your mid tower's in a bit of a bind.
เป็นตัวแท้ง อะไรก็ได้นะ สมมติว่าเราเล่นเป็นตัวนี้ที่เอา Blade Mail เอาเป็นนี่แล้วกัน Primal Beast Primal Beast หรือว่าตัวอะไรก็ได้นะครับ ที่ออก Blade Mail เนี่ย ก็สามารถพอสู้ Tide ได้ เพราะว่า ไอ Blade Mail เนี่ย มันทำ damage ใส่ Tide ค่อนข้าง แรง เดี๋ยวอธิบาย interaction ก่อน มันต้องเป็นตัวตีเนี่ย ถ้าเราไประเบิดตัวเองใส่ Tide นะครับ Tide จะเลือดลดเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราต้องใช้คน2คนในการ Blade Mail สู้ เนี่ย เพราะว่าเวลาเดี๋ยวให้ดูใหม่ เวลา Tide มันระเบิด damage ออกมาเนี่ย ถ้าเกิด Tidehunter เนี่ย damage เยอะกว่าประมาณ 400 นะครับ หรือทำ damage ติดคีเนี่ย Blade Mail มันจะสะท้อนนะครับ แล้วคือพอมันสะท้อน Blade Mail เนี่ย คือ damage มันก็กลับไปโดน Tide ใหม่ แล้ว Tide มันก็ระเบิด skill นี้ใหม่ มันก็เลยทำ damage ไปเรื่อยๆ นี่คือเหตุผลที่เราตายภายใน วิเดียวนะ ลองดู เนี่ย เห็นไหมมันเราโดนคี3ทีในวิเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเจอ Tidehunter ที่บ้ามากเนี่ย เราอาจจะต้องกด Blade Mail เข้าไป2คน แต่ว่าต้องระวังด้วยว่าถ้าเกิด Tide มันมี Black King Bar มันก็จะไม่ตาย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาดูเคาน์เตอร์ที่น่ากลัวที่สุดของ Tide กันก็คือ ตัว Nyx นั่นเอง Nyx เป็นตัวที่โคตร counter Tide ตอนนี้นะครับ ถ้าเล่นใครเล่น Tide ก็ระวังไว้ พยายามแบน Nyx เพราะว่า skill Spike Carapace ของมันเนี่ยคือ counter Tide ทุกอย่างนี่คือ item Tide นะ นี่คือ item Tide อย่างที่บอกถ้า damage Tide เกิน 450 นะครับ ซึ่งคือ skill Blubber ของมันในเวลามันสะท้อนหรือว่ามันติดคีอะไรสักอย่างเนี่ย มันจะโดน damage สะท้อนที่แรงมาก ถูกไหม แต่ว่า Nyx เนี่ย ไม่จำเป็นต้องมี Blade Mail นะครับ Nyx แค่อัพ skill Spike Carapace อันเดียวนะครับ แค่เนี้ย แล้วก็ Carapace ไปตี Tide ตายเลยครับ นี่คือวิธี counter Tide ที่ดีที่สุดแล้วในเกมณตอนนี้ เพราะว่า อ่ะ ถ้าสมมติว่าผม reset damage ไปใช่ไหม แล้วกด Spike Carapace ปัก sentry ให้เห็น อ่ะ อันนี้ผมไม่ได้ talent เวล10นะ แต่ว่าปกติยังไงเขาก็ต้องอัพ talent นี้อยู่แล้วครับกดนี่ ถ้าเกิดติดคีย์เนี่ยมันจะสะท้อน ถูกไหม แต่ว่ามันจะไม่ได้สะท้อนทุกรอบนะครับ เดี๋ยวลองวางคีย์ก่อน เห็นไหมบางทีมันไม่ตายนะครับ ถ้า damage มันไม่ถึง แต่ว่าการที่เราอัพไอตัว Talent Spike Carapace Damage Reflect เนี่ยทำให้ damage มันถึงขั้นง่ายกว่าเดิมมาก 25%แทนที่ damage มันจะต้อง 450 เนี่ย มันถึงจะสะท้อนนะครับ มันโดนหักไป ก็คือ damage แบบ 300 นิดๆ ก็ทำมันก็ฆ่าตัวเองได้แล้วนะครับ นี้มี Deso นะก็กดปึ๊บ re skill ก่อน
Your mid tower needs a little help.
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า Nyx คือตัวแก้ Tide เนี่ย เราทำอะไรกับ Nyx ได้บ้าง ต้องดูกันว่าอ่ะถ้าเป็น Blade Mail เนี่ย ถ้าเป็น Blade Mail เนี่ย สามารถกด Satanic สะท้อนได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าอันนี้กด Satanic สะท้อนได้ไหมนะเดี๋ยว reset spell ก่อน อันนี้ให้กด Satanic ลอยนะ
Four in a row.
กันไม่อยู่ครับ ถ้า Satanic กันไม่อยู่ ถ้าเป็น Nyx นะ แต่ถ้าเป็น Blade Mail เนี่ย ถ้าเป็น Blade Mail เนี่ยได้ ให้ดูออม Blade Mail อันนี้เดี๋ยวกด Blade Mail ไม่ได้กด Carapace นะเนี่ยถ้ากด Blade Mail เนี่ยไม่ตายนะครับ ถ้ากด Blade Mail เนี่ยไม่ตาย เพราะฉะนั้นต้อง Carapace สู้ Tide เท่านั้น ซึ่ง Tide ต้องกด BKB สวน Nyx เท่านั้นทำให้เวลาเราเล่น Tide เนี่ย เราเจอ Nyx เนี่ย ถ้าเกิด Nyx มันเข้ามาแบบเขาเล่นเป็นอะนะ แบบเขากด Carapace ดิ่งเข้ามาเลย เข้ามากระซวกเนี่ยต้องกด BKB ให้ทันนะครับ ไม่งั้นเราตาย เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครคิดจะเล่น Tide หรือว่าดูคลิปนี้ก็รู้ไว้ว่าถ้าเกิดเจอคนเล่น Tide เนี่ยไม่กดมาตัวแรกเลย แบบมันจะฟาไปมากูแล้วกด Nyx ไปสู้มันครับ แล้วก็อัพ talent ได้ถูก อัพ talent ด้วย10นะ อันนี้นะ แล้วก็ไปฆ่ามันครับ อันนี้คือวิธีสู้ที่ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดเล่นตัวอื่นไม่มีอะไร counter ก็อย่างที่บอก ก็ Blade Mail แล้วก็ชนมันไป ถ้าเกิดดวงดีเขาคีสวนมาตอนเรา Blade Mail แล้วก็ตายแต่ว่าก็แลกชีวิตกันไปนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น Tide สามารถกด Black King Bar กันได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังตรงนี้ด้วย ถ้าเกิด Tidehunter กด Black King Bar รับ เราก็ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นมันก็อมตะก็ต้อง kite อยู่ดี นะครับหลักๆก็มาเท่านี้ คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับวิธีสู้ Tidehunter นะครับ ที่คิดว่าช่วงนี้คนน่าจะเจอเยอะ
Hate to be your
แบบเยอะมากๆใน rank สูงๆเนี่ยก็อาจจะไม่เจอเยอะมากเพราะว่าเขามีวิธีสู้กันหลายอย่างอยู่แบบวิธี kite นู่นนี่นั่น แต่ว่า ก็ไอตัว Nyx เนี่ยไม่รู้ว่าจะแก้ bug หรือเปล่า ผมไม่รู้ว่านับเป็น bug เลยแต่น่าจะนับแหละเพราะว่ามันสะท้อนแบบวิเดียว3ทีอย่างเงี้ย ก็ถ้าเกิดยังไม่แก้ก็ลองดูนะครับ ไม่แน่ตอนที่ผมออกคลิปไป ชอบแก้ bug ด้วยก็อาจจะได้ใช้สักวัน2วัน3วันหรือสัปดาห์หนึ่ง ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่ก็อาจจะได้ใช้คลิปอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า โอเค บ๊ายบาย เจอกันครับ